นี่เด็กคนนี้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 
ไอ้น้อง
ครับอย่าครับพี่ผม
ไอ้น้อง มึงด่ากูตอนแรกเฮ้ยมึงด่าเหรอ
ไม่เอา
เฮ้ย กูถามมึงด่ากูเหรอเฮ้ยเอา มึงขอโทษกูมึงขอโทษมึงขอโทษกู
ผมกลัวพวกพี่จริงๆ
มึงขอโทษขอโทษสามรอบขอโทษสามรอบ
พี่ในเซิร์ฟเนี่ย
ขอโทษสามรอบ
กลุ่มเดียวเนี่ย
ขอโทษสามรอบ
ขอโทษครับ
ขอโทษสามรอบขอโทษครับ Archibald ขอโทษครับ Archibald มึงตอบ Archibald ขอโทษครับพี่ Archibald มึงขอโทษ
อะไรนะพูดใหม่ไหม
ขอโทษขอโทษครับพี่ Archibald มึงขอโทษ
ขอโทษครับพี่ Archibald
โอเคครับโอเคครับน้องนั่นแหละ เอ้ยมึงจ่ายค่าครองชีพยังวะอะไรไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องมึงจ่ายค่าครองชีพยังมึงตอบกู
ค่าอะไร
ค่าครองชีพแบบมึงจ่ายยัง มึงอยู่ถิ่นกู
ไม่จ่ายนะครับผมไม่มีตังค์ครับบ้านผมยังเป็นสังกะสีอยู่เลย
โอเคครับรู้มือนะครับน้อง เดินก็ระวังระวังด้วยนะครับถ้าเหยียบเงากูคือเอามึงตายแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมไอ้สัตว์ เหี้ยไม่ค่อยได้ใจดีเหมือนหน้าตาด้วยนะแต่กูยำ
เฮ้ยพี่ตึงไปแล้ว
การร้อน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 กลับการร้อนกลับการร้อนกลับการร้อนกลับ
บ๊ายบาย
บายบายเฮ้ยเฮ้ยมึงบายใครวะเหี้ยพูดจาแม่งไม่มีสรรพนามไอ้สัตว์มีปัญหาสรรพนามแล้วกูว่าเนี่ย พูดจามีหางเสียงไอ้สัตว์ไป20 ยกไป เดี๋ยวกูสั่งไป
วิดพื้นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับน้อง20 ยก
วิดพื้นกัน
กายภาพบำบัด
กายภาพบำบัด20 ยกสัตว์ เออได้แค่นั้นแหละ
1 2 3 4
อย่าให้กูหลุดนะอย่าให้กูเห็นมึงอย่าให้กูได้ยินนะ
10 11 2 3 4 5
เดี๋ยวมา การร้อนมาการร้อนมา
เฮ้ยมันนับจริงเว้ย
เกือบตายเฮีย
หวานดีนะ
ผมจะร้องเพลงให้ฟังด้วยครับอยากฟังกันไหมครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่อ้วน
ชื่อชาร์ป
ชื่อชาร์ปเหรอครับพี่ผมขอถ่ายพี่ได้ไหมครับ จะเก็บไว้ในแคตตาล็อกสัตว์เลี้ยงอะครับพี่
ควายเหรอครับ
น่ารักดีพี่
ผมจะร้องเพลงครับพวกคุณอยากฟังกันไหมครับ
อยากครับอยากฟัง
โอเคครับเดี๋ยวผมจะร้องแล้วนะครับ
มึงร้องมามึงร้องมา
จมูกฟักกะราและตะเมนมูไอชอนชอบเราจะ
เห็นแบบไหมแบบ
พี่นอน
แค่วิเดียวอะว่าไงครับว่าไง
ผมยังไม่นอน
เอาทำไมอะ
ยังไม่ถึงเวลานอนพี่พาผมไปเดินเล่นหน่อยดี
เดินเล่นเหรอรอเจอพ่ออยู่อะรอเจอพ่ออยู่เดี๋ยวพ่อหาเราไม่เจอ
โอเคครับ
เดี๋ยวพ่อมาเราบอก
พี่มะเขือนอนยังครับ
จะเผาคน
เดี๋ยวเราแท็กเลขในดิสไง
เฮ้ยไม่เป็นไรผมจะรอพ่ออย่างนี้แหละ
ต้องไปพักใจพวกพักใจพวกอะไรเงี้ย
โอ้โหอุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟัง
สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนเจ้าชู้สองมาตรฐานครับ
คนเจ้าชู้สองมาตรฐานจะรู้อ่ะ
อย่าหลุดชี้อย่าหลุด
อะไรนะ
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
กูหลุดขำเหรอวะ ไอ้กันเรามานี่กันเรามานี่กันเรามานี่กันเรานี่
เขาถามว่าชื่อว่าอะไรกูก็บอกว่าคนเจ้าชู้สองมาตรฐาน
ไอ้เหี้ยทำอะไรดีวะ
ไปดิยองเดงไป
เอาเลยเนี่ยสักวงหนึ่งอ่ะหมด
พี่จู
โฟโฟโฟมา
พี่จู พี่จู
ก็บอกกูไม่อยากคุยกับมึง
เอาว่าไงครับ เมื่อกี้ไม่อยู่
ขาพี่หายไปไหนหรอ
อ๋อ พอดีว่ามีเด็กข้างทางหิวข้าว พี่เลยถัดขาไปให้เขากิน
แต่เลินแหละแต่เลินแล้ว
เด็กคนนั้นชื่อซันจิป่ะครับที่ติดอยู่บนเกาะ
เฮ้ย
พี่เป็นโกอิจิปะครับเนี่ยในอินาซึมะเอเลเว่นโกเนี่ย
ใช่แล้ว ทำไมครับ
หน้าพี่คล้ายๆจัง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แฟชั่นหลงยุคพี่จูกูพี่จูกูแฟชั่น
จำชื่อท่าโกเอนจิเตะไม่ได้แล้วอะอะไรนะ มังกรอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
มาตรฐาน
จำได้ใช่อยู่ท่าเดียว มังกรพเยออะไรนะ
มังกรพเยอกูไปเลยมังกรพเยอกูไปเลยอันนี้คืออะไรต้องคุยกัน อันนี้คืออะไรต้องคุยกัน
ไปพักใจอะไปพักใจไหม
ครับ
เฮ้ยไอเป็ด
เอาโดนแน่โดนแน่
เพลงนี้นะครับผม
ไม่มึงไม่ต้องมาโดนแน่มึงไม่ต้องมาโดนแน่มึงตอบกูก่อน
วัยรุ่นที่ทำตัวซาซาทุกคนนะครับ โอเคครับขเสีย
ชื่อมึงชื่ออะไร
ตบหน่ย
มึงชื่ออะไร
เออผมชื่อวันครับ
เออเป็นเด็กเดินกูได้เปล่า
โอเคครับ ผมจะลอง
กูจะเจ๊กหนอสั้นหนอสี่หนอใส่ไข่สองห่อใส่ไข่มึงอะมึงได้ป่าวะ
เอาใหม่พูดใหม่ได้ไหมครับแป๊บนึงพี่มานี่ผมก็พูดใหม่
มามึงมานี่มานี่มานี่มึงสั่งกูเนี่ยมึงสั่งกูเนี่ยอย่างนี้มึงสั่งเนี่ย
ไม่ได้สั่งครับไม่ได้สั่ง
เดินตามมาน้องเดินตามมาไม่ต้องมาสั่ง อยู่นี่แหละ ขอเจ๊กหนอสั้นหนอสองหนอสองห่อใส่ไข่มึงได้เปล่า
กอดเจ๊กหนอมาสร้างหนอสอง เอาใหม่ได้ครับ
มึงตลกไงมึงตลกไงกูจะจิ้มมึงมึงตลกไง
ครับ
มึงตลกไง
ไอ้ลูกพี่
กูจะเจ๊กหนอสองหนอสามหนอสองห่อใส่ไข่มึงอะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
มึงกวนตีนกูนะมึงกวนตีนกูนะ
ไม่เมื่อกี้ผมพูดไงแล้วผมไม่ได้ยินเสียงพี่
สงสารมันว่ะ
ไม่คือมึงชื่ออะไรดีกว่า
ชื่อวันครับ
อายุเท่าไหร่
13ครับ
โอเคน้อง พี่ขอ
ไม่โดนประจานแน่
น้องน้องเบียวอะไรเนี่ยเบียวอะไรเนี่ยน้องน้องเบียวอะไรเนี่ย
เบียวคืออะไรอ่ะ
พี่ขอถ่ายหน้าน้องนะครับตัวตลกโบโซ
อ่ะแป๊บนึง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 ขอ
นี่นะครับ
ไอ้นี่ใส่ท่าขอใส่ท่าก่อน
อย่าปัญญาอ่อนน้องอย่าปัญญาอ่อนพี่ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาพี่ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาอย่าปัญญาอ่อนน้องอย่าปัญญาอ่อน
ครับ
มึงมานี่ก่อนมานี่มึงอย่าเพิ่งเดินมึงมานี่
โอเคโอเค
ต้องให้กูดึงโซ่ไหมดึงโซ่ที่คอมึงอะ มานี่มานี่มานี่น้องมานี่มานี่ เอ็งเชื่องดีว่ะมึงแดกข้าวกลับมาแล้ววันเนี้ย
ผม วันนี้เหรอครับ ผมกินเศษขยะครับ
ใช่ครับ มึงก็รู้ตัวมึงดีว่ะ
กินของเหลือจากพี่ครับ
จริงไอ้น้อง บอกมาที่พี่อยู่ในราชวังจริงเปล่า
ใช่ครับ พี่อยู่ในราชวัง
โอเค ใช้ได้สวยเลย นั่นแหละ
จริงครับอยู่พนมเปญเอ้ยราชวัง
พนมเป็นพ่อมึงครับ เอ้ยน้องเอาแม่งนี้ไอ้ที่นี่แม่งฟอร์มว่ะ
ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ครับ ผมกลัวครับ
ฮะ กูสั่งนะมึงไม่ทำนะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ผมกลัวครับ
ได้งั้นคืนนี้แม่มึงเจอกัน เอ้ยขำเลยไอ้ตัวตลกโบโซ่
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไอ้ตัวตลกโบโซ่
ตลกอะไรอะครับ
มึงตลกอะไรครับ ตลกอะไรครับ
คุณอะตลกอะไรครับ
ตลกอะไรล่ะครับ ถามครับเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวอ้วนเดี๋ยวกูเตะผู้แตกคุกกระต่ายกูตายฟรีที่มันมีพี่แบบกระต่าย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 ปะ ขอพ่อมึงเหรอ
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ
อืม
และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่
มึงขำ
ต้องไปเล่น
มึงขำพ่อมึงไอ้คิวันไอ้สัตว์มึงขำพ่อมึงเหรอ
ผมตอบคำถามนี้นะครับ อยากฟังประโยคสองห่อใส่ไข่อ๋อผมจะ
สองห่อใส่ไข่
ตอบคำถามเฉลยเลยกันว่า
อืม
ไอ้คำว่า
เนี่ยมึงฟังไว้สัตว์
ขอเซ็ตหย่อ สูตรต่อสูตรผ่อซีหมอสองห่อใส่ไข่อะไรครับ ผมมันแปลว่าอะไรคือ
มึงฟังไว้ขำพ่อมึงวะ
ถ้าเราเข้าไปในคุกเนี่ยหน้าเราอ่อนหรือว่าหน้าเราสวยเนี่ยจะมีพวกพ่อบ้านขายใหญ่มารับทำน้องครับผมและตอนเนี้ยไอ้ขายใหญ่เนี่ยถ้ามันบ้ากามติดเหลืองเนี่ยผมตกกลางคืนมันก็จะบอกว่า เฮ้ยข้าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหมอสองห่อใส่ไข่สักทีคือว่าพูดตรงๆเลยครับ ประโยคเนี่ย มันคือคำขอที่ว่าจะเอา
ปิดคลิปไปแล้วทุกคนเจอกันครับ
ผม